อ่ะสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ครูสง่าจะมาสอนวิธีการถักมงคลมวยนะครับ ให้เรานำเชือกมาทั้งหมดหกเส้นนะครับเอาปลายหนึ่งด้านมารวมกันแบบนี้ นะครับรวมกันแล้วให้ผูกปม ผูกปมหนึ่งด้านผูกรวมๆนะครับไม่ต้องผูกแน่นนะ อ่า หกเส้นผูกปมรวมกันแล้ว ให้แยกออกมาเป็นสามสาย นะครับแยกสามสาย แล้วเอาด้านขวานะครับ ไขว้ทับเส้นตรงกลางตรงนี้แล้วเอานิ้วกดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาสลับด้านซ้ายไขว้ทับโดยที่เราต้องบิดหน้าเชือกคว่ำลงแบบนี้นะครับ นะแล้วกดไว้สลับกันไปมาขวาซ้ายโดยการคว่ำหน้าเชือกลงแบบนี้นะครับแล้วก็เอานิ้วกดไว้ อันนี้ด้านขวาแล้วก็ขยับมาด้านซ้ายคว่ำลง กดไว้นะครับถักไปเรื่อยๆ ถักไปเรื่อยๆนะครับจนสุดปลายเชือกอีกหนึ่งด้านเลยนะครับคว่ำหน้าเชือกลง กดแล้วก็มาด้านซ้ายคว่ำหน้าเชือกลง กด นะถักไปเรื่อยๆเลยจนสุดปลายอีกหนึ่งด้านนะครับ เวลาถักให้ดูด้านข้างสองด้านนี้ให้มันเสมอกันนะครับ หยุดไปก่อนสต็อปไปก่อน